คลิปนี้นะครับ อัปเดตรถกระบะรวมแล้ว 7 คันที่จอดอยู่นี้ มีตัวแคปยกสูง 2.4 ตัวมิดคันนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวท็อปสุดเป็นตัวไฮสำหรับ Revo คันนี้ไม่แค่ 10,000 ฮะ บอกเลยว่าโคตรน่าใช้นะครับ และอีก 4 คันที่เหลือผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 บาทเท่านั้น พี่ๆท่านใดที่อยากได้รถกระบะไม่ว่าจะแคปหรือ 4 ประตูนะฮะ ไว้ใช้งานดูคลิปนี้จบ เชื่อได้ว่าตัดสินใจได้เลย สนใจดูให้จบอย่าพลาดเลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถกระบะมือ 2 พร้อมใช้นะฮะ วันนี้อยู่ผมปานเพชรยนต์อีกเช่นเคยครับ มาอัปเดตรถกระบะให้พี่ๆได้รับชมกันบ้างเนาะหลังจากที่ห่างหายไปนานพอสมควรนะฮะสำหรับตัวรถกระบะนะครับผมอัปเดตสต็อกให้ทุกคันครับจอดอยู่นี้ประมาณ 7 คันนะพี่นะ และมีเข้าใหม่อีกด้านหลังนะครับผมท่านใดที่สนใจรถกระบะไว้ใช้งานสักคันนะฮะวันนี้นำมาให้ครบเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น Revo 4ประตูยกสูงแบบนี้ หรือจะเป็นแคปยกสูงแบบนี้นะครับหรือจะมีตัว4ประตูที่มีแคลรี่บอยแบบนี้ หรือจะเป็นตัวแคปตัวใหม่ฮะตัวนี้ตัวมิดอีก1คันสีดำนะฮะไม่ว่าจะนี่เห็นไหมฮะ Isuzu D-Max ครับคันนี้ไม่แค่ 10,000 โลนะครับตัวนี้ตัวไฮตัวท็อปสุดฮะตัวนี้ก็เป็นตัวมิดเช่นเดียวกันครับเป็น4ประตูยกสูงฮะวันนี้ผมมาอัปเดตพวกนี้แหละให้พี่ได้รับชมกันทุกคันนะฮะคันละประมาณ1นาที2นาทีท่านใดที่อยากได้รถกระบะไว้ใช้งานสักคันนะฮะวันนี้จะอัปเดตให้ถ้าสนใจนะครับเข้ามาดูตัวรถได้เลยนะฮะมีปีใหม่ๆครับปีตั้งแต่19ขึ้นนะฮะจนถึงปี 2022 2023 เลยทีเดียวท่านใดถ้าสนใจนะฮะแคมเปญพิเศษนะครับเพชรยนต์เปิดสาขาใหม่เพชรยนต์สุวินทวงศ์ฮะมีตรวจรถให้นะตรวจเช็ครถให้274 รายการเป็น274 จุดที่สำคัญนะครับมีประกันเครื่องเกียร์แถมให้ทุกคันดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.10% เท่านั้นนะฮะใครที่สนใจรีบติดต่อมาสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมปานเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะฮะมีประสบการณ์ขายมามากกว่า 8 ปีผ่านการอบรม SSI Walking Step TSC จาก Toyota Omotenashi ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครที่อยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมนะฮะโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง 0825713369 แอดไลน์ PARNPI 1992 ครับยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ Revo จอดอยู่ตรงนี้เนี่ยมีประมาณ 6 คัน อีก 1 คันที่แซมเข้ามาก็จะเป็นในเรื่องของ Isuzu D-Max ครับตัวนี้เป็นตัว Z นะฮะเดี๋ยวถ่ายให้ดูทุกคันเลยนะครับคันแรกนะฮะทะเบียน 5763 คันนี้เป็นสีดำได้เป็น 4 ประตูยกสูงครับราคา 689,000 บาท สภาพสวยฮะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนครับ ปี 20 นะ ตัวนี้เป็น1จุดเป็น 2.4 มิดนะฮะ สภาพดีเลยนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันนะฮะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะฮะ เหลี่ยมสันไม่มีบุบนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิม ไฟหน้าไฟท้ายเดิมหมดนะ นะ ตัวนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดาครับ เป็นตัวมิดตัวรองท็อป ออปชั่นค่อนข้างจัดเต็มนะ พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multi นะฮะ มีครบ หน้าจอครับเป็นอัลฟามาให้นะอัลฟาอะคูสติกนะฮะ ตัวนี้น่าจะเปลี่ยนมาใหม่ให้แล้วนะครับเบาะผ้านะฮะ ได้เป็น 4 ประตูยกสูงในตัวมิดด้วยนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานนะ ด้านหลังเห็นไหมฮะ มีในเรื่องของ liner ครับ แทบจะไม่ผ่านการใช้งานเลย นะฮะ โลโก้ Hilux ไฟท้ายครับ Full LED แบบนี้ สภาพสวยมาก ท่านใดถ้าได้คันนี้ไปนะครับ คุ้มนะฮะ ไมล์อยู่ที่ประมาณ130,000ขออภัยนะครับ เลขไมล์130,000กิโลครับ589คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 10,000พี่ได้4ประตูยกสูงสีดำสวยๆเท่ๆคันนี้ไป สนใจทักมาครับ ได้รถปี 2020 คันถัดมาครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะ ท็อปสุดครับ มีในเรื่องของหลังคาแคลิบอยมาให้แล้ว ทะเบียน 3049 ครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 80,000 กิโลครับ ราคาขายอยู่ที่ 669,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 นะฮะ ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์เลนเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เหลี่ยมสันโคมฝากระโปรงไม่มีบุบนะฮะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าเซ็นเซอร์มีให้ครบนะฮะสำหรับตัวนี้ออปชั่นจัดเต็มมากครับนะฮะเหลี่ยมสันนะฮะโป่งซุ้มล้อนะครับรถสวยพร้อมใช้ไมล์แค่ 80,000ครับไมล์น้อยจริงๆนะฮะได้เป็นตัวท็อปตัวไฮนะครับสนใจรีบทักมาเห็นไหมฮะแคลิบอยด้านหลัง ด้านในฮะได้เบาะหนังสีดำเต่งๆๆมาให้แล้วพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multi ครบเซตนะฮะนี่สภาพดีนะครับหน้าจอ touch นะฮะเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อเป็น CarPlay ได้เกียร์ออโต้แบบนี้ครับ 669,000 บาทนะครับกระจกแท้โตโยต้าชัดเจนนะครับ สภาพดีมากนะฮะนี่ ออปชั่นจัดเต็มแบบนี้ท่านใดถ้าได้ไปนะคันนี้ครบจบเลยนะครับ Prerunner นะฮะ ท็อปท็อป สนใจทักมาได้นะครับเปิดดูด้านในนี่เห็นไหมฮะ ออปชั่นจัดเต็มนะครับตัวท็อปสุดครับมีในเรื่องของเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้แล้วนะฮะเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้ถึง 4 จุดกันชนท้ายแบบ built-in รถคันนี้สภาพดีจริงนะครับได้เป็นตัวท็อปสนใจนะฮะตัวนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 นิดๆเท่านั้นนะฮะ 669,000 บาท สนใจทักมาได้เป็นตัวท็อปสุดเป็นตัวไฮนะครับอีกหนึ่งคันที่อยากนำเสนอ Isuzu D-Max 1.9 ตัว Z นะฮะสีขาวมุกแบบนี้นะครับรถสวยพร้อมใช้งานครับราคา 719,000 บาท เลขไมล์16,000 กิโลนะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนสวยๆนะครับโปรเจคเตอร์เลนสวยๆไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะครับเหลี่ยมสันตัวรถไม่มีบุบนะทะเบียน 1305 คันนี้ครับทะเบียนสวยด้วยออปชั่นค่อนข้างจัดเต็มได้คันนี้ไปยังไงก็คุ้มนะครับเหลี่ยมสันคมตัวรถนะฮะจุดเชื่อมต่อต่างๆแนบชิดไม่อ้านะครับ Highlander นะฮะสวยมากนะฮะโลโก้นะครับนี่ นะครับไฟเลี้ยวนะครับปรับพับเก็บไฟฟ้ากระจกแท้เดิมครับ เปิดเข้ามาดูด้านในเห็นไหมฮะพวงมาลัยหุ้มหนังฮะมีปุ่ม multifunction มี cruise control ให้ครบนะครับ 1.9Z นะครับไมล์แค่ 16,000 โล หน้าจอ touch ครับขนาด 6.5 นิ้วนะฮะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto เกียร์ออโต้มี Lineartronic ครับ หรือที่เรียกว่า Manual Mode ฮะเบาะหนัง Coolmax ลดการสะสมความร้อนนะฮะเต่งๆตึงๆเลยนะฮะลดการเมื่อยล้าเวลาขับขี่นะฮะสภาพดีนี่มีแอร์หลังให้แบบนี้นะครับฝ้าเพดานก็สะอาดสะอ้านเป็น 1.9 ตัว Z ที่สภาพน่าใช้มากนะครับป้ายแดงขายอยู่ประมาณ 900,000 กว่านะ แต่เพชรยนต์ขายอยู่ 719,000 นะครับ 719,000 สภาพดี รถสวยพร้อมใช้นะฮะ ออปชั่นจัดเต็มนะครับ ใครได้คันนี้ไปยังไงก็คุ้มนะฮะ คุ้มมากนะ นี่ จัดหนักได้เลยนะสำหรับตัวนี้สนใจรีบทักมาครับ โทรมาที่ 0825713369 นะครับ add ไลน์ parnpi1992 ครับ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะสำหรับตัวนี้ Isuzu D-Max คันนี้ผมฟันธงว่าน่าใช้มากนะครับ คันถัดมาครับ คันนี้เป็นแคปยกสูงนะครับ มาแคปยกสูงกันบ้างฮะสังเกตดูทะเบียนถ้าแคปจะเป็นเลขตัวหนังสือนะฮะที่เป็นตัวสีเขียว ตัวนี้แล้วครับ ราคา 519,000 ครับ ปี 21 นะฮะเป็นตัว Entry นะไฟหน้าได้ไฮโดรเจนนะฮะเป็นตัว Entry ครับ ปี 21 ไมล์130,000ไฟหน้าไฮโดรเจนมาให้แล้วนะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 9,000 บาทนะครับนี่สวยเลยนะครับ ไม่มีไฟตัดหมอกครับ ตัวนี้ตัว Entry ตัวเริ่มต้นโป่งซุ้มล้อนะฮะไม่มีบุบสภาพก็สวยมากเลยนะ เห็นไหมครับ กระจกมองข้างปรับพับเก็บไฟฟ้ากระจกแท้เดิมนะฮะโตโยต้าชัดเจน ภายในนะครับ ได้พวงมาลัยหุ้มหนัง ปุ่ม multi ครบเซตเหมือนกันฮะ และหน้าจอคันนี้ก็มีให้ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายได้นะครับแอร์ manual ครับเกียร์ออโต้นะคันนี้ 519 ครับไมล์130,000พร้อมใช้เหมือนกัน เป็น Open Cab ให้แล้วนะฮะ Open Cab เปิดง่ายๆนะครับ Open Cab นี่นะฮะราคาดีด้วยนะครับ ราคาอยู่ที่ 519,000 บาท สภาพสวยกริบนะครับลายนง liner แท้เดิมโรงงานครับ มีกันชนท้ายได้แบบ built-in เหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ได้เป็นตัวแคปยกสูง ผ่อนประมาณ 9,000 นะครับ ผ่อนประมาณ 9,000 สภาพกริบมากนะฮะ ได้คันนี้ไปก็คุ้มเหมือนกันนะ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 9,000 ครับ ได้รถปี 2021 นะ เป็นตัว 2.4 Entry ไปใช้งานเกียร์ออโต้ด้วย สนใจทักมาครับ อ่ะ นะฮะ อีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็น 2.4 ตัว E ปี 19 ปี 20 ประมาณนี้ ไมล์140,000ครับ ราคา 549,000 คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 ได้ 4 ประตูยกสูงมีแคลรี่บอย สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่าย ไฟหน้าได้ไฮโดรเจน มีไฟตัดหมอกให้นะฮะ มีไฟตัดหมอกให้ครบนะครับ แล้วก็ทะเบียน 2370 นะครับ ทะเบียนสวยด้วยนะครับ ไฟตัดหมอกก็ครบแล้ว จุดเชื่อมต่อต่างๆ แนบชิดครับ ไม่อ้านะฮะ ล้อแม็กสวยๆเลยนะครับเหลี่ยมสันคมนะฮะ ตัวรถไม่มีบุบนะฮะ สภาพดีมากนะตัวนี้นะครับ เปิดเข้ามาด้านในครับพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multi ฮะ ครบเซตนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของจอวิทยุมาให้เกียร์ออโต้ครับ มี Lineartronic หรือ sequential shift เนาะโตโยต้าเขาใช้ศัพท์คำว่า sequential shift นะครับเป็นบวกลบ manual mode เบาะผ้านะครับ ด้านหลังนะครับนี่เบาะก็สามารถเก็บได้แบบนี้ นะฮะมีแคลรี่บอยให้นะครับ สภาพดีจริง นะครับ เห็นไหมฮะรถสวยนะ ถ้าได้ไปยังไงก็คุ้มครับ เป็นตัว E แคลรี่บอยมีมาให้นะครับรถพร้อมใช้งานขนเสื้อผงเสื้อผ้าเนี่ยบอกเลยว่าใครที่ขายเสื้อผ้าตามตลาดนัดครับ คันนี้ตอบโจทย์นะฮะเหมาะมากเลยสนใจรีบทักมานะครับ เป็นตัว 2.4e ครับ 549,000 ไมล์140,000ฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 ตัวนี้น่าใช้นะครับคันถัดมาแคปยกสูง นะฮะสีขาวเลยนะครับ ราคา 459,000 ไมล์120,000ครับ เป็นตัว 2.4 E Plus สภาพสวย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนมาให้แล้วนะฮะ นี่เห็นไหม นะครับ มีไฟตัดหมอกนะฮะ มีมาให้ ได้เป็นตัว E Plus ด้วยนะครับ รถสวยพร้อมใช้นะครับไฟตัดหมอกครบ นะฮะสภาพดีจุดเชื่อมต่อต่างๆ แนบชิดนะครับ ได้เป็นขาว super white ภายในครับ เกียร์ธรรมดานะฮะ ตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 8,000 กว่านะครับพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multi นะฮะ แอร์ manual เป็น Open Cab นะครับ Open Cab <coughs> ขออภัยนะฮะ สวยๆ แบบนี้เลย ออปชั่นจัดเต็มแน่นอนครับ ได้คันนี้ไปยังไงก็คุ้มเหมือนกันนะผ่อนประมาณ 8,000 นิดๆครับพวงมาลัยหุ้มหนังมาให้นะฮะ ด้านหลังก็สวยมากนะครับ นี่ มีในเรื่องของ กันชนท้าย built-in นะครับ รถสวยพร้อมใช้ไฟท้ายไฮโดรเจน เหลี่ยมสันตัวรถนะฮะ ไม่มีบุบครับ ยางนี่เปลี่ยนให้ 4 เส้นเลยนะสำหรับคันนี้ที่ท่านใดที่สนใจนะฮะทักมาเลยนะทักมาได้เลยนะ ปี 20 ครับ ราคาอยู่ที่ 459,000 2.4 E Plus นะครับ สนใจรีบทักมา คันสุดท้ายครับพี่ ทะเบียน 9976 คันนี้เป็น 4 ประตูยกสูงฮะ เป็น 2.4 ตัว E Revo นะครับผมนะครับ เป็นตัว E Plus นะฮะ ทะเบียนสวยนะครับ 9976 นี่ เห็นไหม 9976 ปี 19 ครับ ตัวนี้ 499,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,700 นะครับ เลขไมล์190,000นะ แต่ว่าก็สมเหตุสมผลกับราคานะพี่นะ นะฮะไฟตัดมงตัดหมอกครบนะครับ สภาพสวย สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่าย ได้รถปี 2019 ไปใช้งาน 2.4 E Plus มีประกันเครื่องเกียร์แถมให้ครับพี่ ใช้งานได้อีกเป็น 10 ปี ใช้งานได้ยาวๆนะครับ เบ้ามือเปิดนะฮะกระจกแท้ นะครับโตโยต้าชัดเจนพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multi นะฮะหน้าจอครับแอร์นะครับเกียร์ manual นะฮะ เบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ ผิดประกอบเบาะผ้าแบบพรีเมียมด้วยนะฮะ ด้านหลังก็สวยกว้างๆเลยนะฮะ มีในเรื่องของ liner ให้ E plus นะฮะตัวนี้ กันชนท้ายแบบ built-in ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 8,700 นะครับโลโก้ตัว E สภาพสวยพร้อมใช้ตอบโจทย์มากครับสำหรับคันนี้รถกระบะพร้อมใช้งาน เหมาะที่ไปใช้งานในต่างจังหวัดก็ได้ก็ดีเหมือนกัน สนใจนะครับรีบติดต่อมาครับ 499,000 บาทสำหรับตัว E Plus รุ่นนี้ ถ้าสนใจทักหาผมได้เลยนะ และทั้งหมดนี้นะครับ อัปเดตรถกระบะให้ครับ จอดโซนพร้อมขายรวมแล้ว 7 คันนะครับ มีผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 กว่าบาทเท่านั้น และไมล์เริ่มต้นแค่ 10,000 ถ้าสนใจคันไหนสามารถทักหาผมได้นะครับ ผมยินดีนำเสนอทุกท่านเลยนะครับ เข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์ได้นะฮะหรือชอบคันไหนแคปหน้าจอแล้วส่งมาหาผมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูให้ว่าคันไหนติดจองหรือไม่ติดจองนะฮะใครที่สนใจจองรถนะครับ ก็สามารถโอนจองออนไลน์ได้เลยนะฮะระบบจะล็อกตัวรถเป็นชื่อพี่ไว้ และไม่ถูกเสนอขายให้กับลูกค้าท่านอื่นได้นะครับ ใครสนใจรีบทักมา สำหรับวันนี้นะฮะผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ทุกวัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ